สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันใน Minecraft เอาชีวิตรอด ฮาร์ดคอร์ หนึ่งจุดสิบเจ็ด ค่ะทุกคน โอ้โห แล้ววันนี้เราจะมาเล่น ฮาร์ดคอร์ หนึ่งจุดสิบเจ็ด นะคะ ก็อาจจะได้ยินเสียงน้ำนิดๆ ก็ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้เราจะมาเล่น ฮาร์ดคอร์ อ่ะ part ที่สองฮะ part ที่แล้วเราก็เจออะไรคะ เจอหมู่บ้านร้างแหละ หมู่บ้านดีแล้วเราก็ได้สิ่งที่เรียกว่าเพชร ฮะ ปั๊บ และในวันนี้ เราก็จะสร้างบ้านเป็นของตัวเองนะทุกคน นี่อะไร อ๋อโอเค ปั๊บ
จ๋าดูบ้าน
ปั๊บปะระปั๊บปั๊ม
ที่นอนจ๋าดูที่นอนเราก่อน
ปั๊ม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 ปั๊บปั๊บ
จ๋า
เรามาคาบขวานกันนะคะ ทุกคน โอเค นี่อะไร จูบอก ไม่เป็นไร โอเค โอ้โห ท้องดิฉัน ว้าว นี่เราจะมา สร้างบ้านเป็นของตัวเองกันนะคะทุกคน เราจะยังไม่พึ่งบ้าน เอ็น พี ซี ตอนนี้นะคะ เสียงน้ำดังมากเลย นายต้องทำอาชีพนะ มีใครสนใจจะทำอาชีพนี้ปะ เอาอาหารไปเผาละกันนะคะทุกคน เอิ่มเอิ่ม ไม่ทำอาชีพเหรอลุง แล้วก็ได้ไม้นะมานะคะ โอเค
ขุดดินเจ๊
อย่าพึ่ง ปัก เรายังไม่เอาบ้านที่ใหญ่นะคะทุกคน เราจะทำโครง เล็กๆ เป็นบ้านที่เล็กๆนะทุกคน เล็กจริง โอเค นี่มีคนมาทำอาชีพแหละ ปอกเปลือกไม้สักหน่อย โอเค เราต้องมาหาตัดไม้เพิ่ม มีผึ้งด้วย โอ้โห รังผึ้ง อย่าไปตัดล่ะ เดี๋ยวโดนผึ้งต่อยอีก I love you
ต้นไม้ลอยฟ้า
อืม หาต้นไม้ตัดนี่ก็คือหานานนาน จะได้สร้างบ้านไหมนี่ กินอาหารแป๊บ นี่ ไอ้ต้นไม้ตัดแล้ว ตัดไป คือมันเป็นบ้านเล็กแหละทุกคน ไม่ต้อง ไม่ต้องไปซีเรียสกับมัน มา อาจจะสร้างมาสักสองสาม part แหละ เพราะว่าไม่ค่อยว่าง I love you <laughs> อืม จะสร้างตาม เอ็น พี ซี เหรอ นี่ก็คือโครงบ้านอ้าว ปัก โอเคแล้วแบบนี้ อืม ก็วางขึ้น วาง วาง อุ้ย แล้วก็ทำเป็นไม้แปรรูปนะคะ ไม่เสียงวางบอกเปลือก แปะ แปะ แล้วก็แปะ แล้วก็จะเพิ่มเป็นบล็อกไม้ ไม้เป็น ว้าว วิตาย ตาย โอ้ย ผิดอีกแล้ว โอเคนะทุกคนย่อก่อน ย่องย่องย่อง ปิดก่อน เอาไม้หมดจ้า ฉันไม่ยอม ฉันไม่ใช่ผู้หญิงจูจูไม่ใช่ผู้หญิงเลิศหรูไม่ใช่ผู้หญิงลาลา แป๊บหนึ่งนะแม่ มาหามาต่อกันนะคะทุกคน ใกล้เสร็จแล้วแหละ ใกล้จบคลิปแล้วแหละ ใช่แล้วทุกคน ใกล้จบแล้วจริงๆ
แล้วทำไมไม่ปัดที่นอน
เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ
กินน้ำบ้วนปาก
อืม ผึ้งน้อย ฉันขอต้นไม้หน่อยสิ ไม่เราจะไม่ตีผึ้งนะคะ เราจะหาต้นไม้ตัดนะทุกคน <laughs> ทำไมต้องมาเป็นคนแบบนี้ เออ อยู่ดีๆไม่เอานะทุกคน ต้องมา ยุ่งกับต้นไม้ตลอดเลย ต้นนี้มีรังผึ้งหรือเปล่า ไม่มีตัดไป
พี่ฟอ
ตัดเพื่ออะไรคะ ตัดว่ะ
เดี๋ยวแม่ไปเอา
เอาไปชิว ตัดเพื่อเอาไปทำบ้านสิ เราต้องเอาไม้เบิร์ดไปด้วยไหม
จ้าไปคนน้ำหมอนใส่แม่แล้วลูกไป
เอาไปเป็น
ไปจะไป
ไม้เบิร์ด
ใส่จะไป
ไม้เบิร์ดนะคะ ไม้เบิร์ดอยู่ข้างบนนะคะ
มาเปิดประตูออกลูกนี่ก็บ่ได้จับ
โอเค แล้วก็จะตัดไม้เบิร์กไปนะทุกคน เพื่อไปต่อเติมนะ
แม่ ไปเลยไหมคะแม่
โอเค
เออไปเอามาไปขนมากับน้องลูก
อันนี้ อันนี้ก็คือ
ได้เสีย
บ้านหลังแรก
เออบ่ทันได้เสร็จ
จะมืดอีกแล้วอ่ะ บ้าจริง วิ่งก่อน วิ่งวิ่งกลับบ้าน วิ่งกลับบ้าน วิ่ง วิ่งก่อน วิ่ง วิ่งค่ะทุกคน วิ่ง วิ่งเพื่อ มานอนนะทุกคน นอนกลางแจ้งเลย มีอรรถรสปัก ทีนี้ก็รอมืดอย่างเดียวนะทุกคน รอมืด อย่าพึ่งนะแม่ หนึ่งสองนอน โอ้ยเยี่ยมหน่อย นอน นอนค่ะ นอน นอนค่ะ นอน เสร็จแล้วเราก็จะมาทำ ไม้แปรรูป ทำไม้แปรรูป ไม้แปรรูปนะคะ ตรงนี้ อ่ะ สโมเกอร์ ได้บ้านแล้วชั่วคราว ชั่วคราว มันคือบ้านชั่วคราวจริงๆ บ้าจริง บ้านพื้นที่ก็น้อยนิด เอาไปทำอะไร เอาไว้อยู่ รู้สึกว่าเรา งกไม้งกไม้ ปัง เราจะขุดทรายมาเผานะคะ ทุกคน เออเกมันน่าจะดีนะ น่าจะแบบปังปรุยชอน the right
พัดเอาอะไร
ปังปรุยชอน the right
เรีย
โอเคนะคะทุกคน
นี่คือไม่ใช่หลานโรงเรียน
เราจะทำอย่างนี้ ก็ทำอย่างนี้ แล้วก็ ตัวคราฟล่ะ ตัวคราฟหาย จูนี้ออกดีไหมนะ ก็ทำสแลบมาหน่อย อ่า
เกมห้า
ปัง ปัง ปัก ขุดผิด ปังปริเย่มาก อุ้ยมันดู มันน่าจะปังนะเก อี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  ขั้นตอนต่อไปคือ ทะเลอยู่ไหน เอาทรายมาดิให้ดิฉันหน่อย เราต้องการหน้าต่างนะคะทุกคน ถ้ามันไม่มีหน้าต่างมันจะเป็นบ้านได้ยังไง นั่นใช่สิ่งที่เรียกว่าทรายหรือเปล่า ไม่ใช่ด้วย โอเค พานี้เราก็ แค่สร้างบ้านนะทุกคน โอเคขุดทราย อ่ะกินอาหารก่อน หวังว่าจะไม่มีโจรมาบุกนะ หวังว่าไม่มีโจรจะมาบุกนะ มันคือทรายใช่ไหม โอเคทรายก็ทราย เราจะทำเป็นกระจกแผ่นนะทุกคน มันจะได้แบบ ดูประหยัดนะ ทำเอาแค่นี้แหละ น้ำไหลเชี่ยวมากแม่ ขึ้นก็แทบจะขึ้นไม่ได้ โอเค เก็บดอกไม้หน่อย เอาไปตกแต่ง โอเค เอาไปสักสามดอกนะคะทุกคน อุ้ย ดอกนี้สวย ปังปริเย่ ปังปริเย่ ปัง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  เก็บไปเก็บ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  ดอกนี้สวย ดอกนี้สวยนะคน มา ถึงเวลาอันสมควรที่จะต้องมาทำบ้านต่อ แต่ก่อนอื่นเราจะต้องเอา ทรายเหล่านี้มาเผา ทำอาชีพอยู่เหรอ
อาจารย์มันเน่า
นี่ไง ไม้พอ
ทำเองหมดนะเออ อันนี้ของ
อ้าว
ตัวไม่หมดเราก็ใส่แบบนี้ก่อน
จะให้ดิฉันลงเหมืองใช่ไหม ได้ ไม่เป็นไร
ที่นอนก็ เออมันก็น่า
แค่หิน แปดอัน
ที่นอนก็น่า
งกหินอะ
โอ้ ยน่ารักที่นอนก็สวยดี
โอเค เราจะไม่มีการงกหินนะคะ หินหายไปไหนหมดล่ะ เออเจอแล้ว
ที่นอนก็สวย
โอเคก็เจอหินตามที่
นอนก็สวยเนี่ยนอนสวย
อยากได้แล้วใช่ไหม
สวยอยากนอนที่นอนพ่อจ๋า
ปั๊บ
โคตรสวยเลยสวยมากเลย สวยมากเลย สวยมากเลย สวยมากเลย
เอามาแค่สิบก้อนก็พอแล้วนะคะ
โอ้สวยเลย
โอเค I love you
สวยจัง สวย
นี่ก็คือบ้านหลังแรกนะคะทุกคน
จัง
อย่า อย่าบูรี่ไม่เอา สลับ <laughs> ตกค้าหาย
น้องแตง
อยู่นู่นเหรอ เราจะค้าเป็น สิ่งที่เรียกว่าเฟอร์แนนนะคะ ปาก เอาไว้ตรงนี้ แล้วก็
อื
นำ
มกลิ่นคนตด
สายเล็บยู
ว่าใส่ตด
อย่าพูดเรื่องนี้กันเซ
เพราะว่าใส่ตด
มันก็จะแบบประมาณในนะคะ
อ๋อ
โอ้เกือบตีเลยจีแล้วไม่ละ ก็จะโดนสิ่งที่เรียกว่า iron golem ตีตาย มันก็ เราควรย้อมสีนะ เพื่อให้มันดู I love you ก็คือสวยนั่นแหละ พูดซะแบบดีนะ I love you มันคือดอกอะไรเนี่ย ยังไม่รู้เลย คือดอกอะไร เอาไปย้อมสี
ตัวอะไร
โอเค มันคือบ้านหลังแรกแล้ว เฮ้ย มันน่าจะดีนะ
แจบาโพ
ลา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 
สวัสดีแจ็คบับโฮ
สวัสดี
เอ้ยไม่ใช่สวัสดีครับผมแจ็คบับโฮ
ครับผมจะบาโพ
บับ
บา
โอเค
โพ
โฮ
อันจะถามแม่
เออ
โอเค
แม่ค่ะคนคนชื่อเออไม่ชื่อคลิปเขาชื่อ แจ็คบับโฮหรือแจ็คบับโฮเขาเนี่ย
โอเค ได้กระจก
แจ็คบางโพ
สีน้ำเงินนะคะ
แจ็คบาโพ
อย่างนี้ ปับ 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 โอ้โหสีคือทึบ
ฮะแค่ว่าโพ
ไม่เอา
บางโพแต่ว่าเขา
สวัสดีครับผมแจ็คบาโพอย่า
ไม่ปังเลย
สวัสดีครับผมแจ็ค
สิ
หรือปัง
บางโพ อยากจะโดนอยากโดนทั้งกัน
มันดูไม่เข้าเท่าไหร่
โปรดบางบาง
ไม่ใช่ที่แม่พูดถูก
แล้วแจ็คบางโพไม่ใช่ถามพี่โฟ
แต่มันก็สวยนะ แต่มันก็สวยเนาะไม่เป็นไร
ใครมีพยานโฟกัส พี่โฟชื่อคลิปเขาชื่อแจ็คบางโฮหรือแจ็คบางโฮ
แต่แป๊บโฮไง
แต่แม่บอกว่าแจ็คบาโพ
โอ้ยช่างมัน เราก็จะวางเตียงแปะ
แจ็คบางโฮ
ปังเปรีย
แต่แม่เป็นคนทัก
ไม่เชื่อก็
ปังเปรียชนไร ปังเปรียชนไร
เอามาให้แม่
ปังเปรีย
ฮะ
เออ
ไปเป็นขอทาน
ปากมาก
ไป
ปังปุริเย่
ก็หาไปเป็นขอทานแล้วก็ได้ตังค์ เป็นหน้าบ้านเรา
วางกล่องนะทุกคน
ก็จะมีเพื่อนผมแล้วก็จะมีเพื่อนให้
ก็โอเคนะคะทุกคนสำหรับ Minecraft เอาชีวิตรอด hardcore ในวันนี้นะทุกคน ถ้า part หน้าอยากทำอะไรก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe มาได้เลยนะทุกคน เจอกันใหม่ part หน้านะคะ บ๊ายบาย ก่อนจบคลิปทุก smoker
ไหว
ลาก่อนอาชีพนี้ เราจะมาให้เขาทำตรงนี้
ส่ง
ปะ
ง่ายตา
มาทำนะ
ไม่
ทำสิถ้าอยากทำ โอเค
มาล่ะ
บ๊ายบาย